สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวฐิตาพร อิ่มอรชร รหัสนิสิต หกห้าสามสองศูนย์ห้าห้าห้าสองหนึ่ง จากภาควิศวกรรมสำรวจ คณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย วันนี้จะมานำเสนอประสบการณ์ฝึกงานที่ได้จากบริษัท ช.การช่าง จำกัด มหาชนค่ะ โดยได้เข้าร่วมในฝ่าย survey ภายใต้โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้และสายสีส้มตะวันตกค่ะ วัตถุประสงค์ในการนำเสนอคือ หนึ่ง เพื่อถ่ายทอดประสบการณ์ฝึกงานที่ได้จากภาคสนามจริง สอง นำเสนอทักษะและความรู้ที่ได้ทั้งด้านเทคนิคและการทำงานร่วมกับทีม สาม สะท้อนบทเรียนสำคัญและข้อเสนอแนะที่สามารถนำไปพัฒนาตนเองรวมถึงหลักสูตรของภาควิชาได้ค่ะ ในส่วนของข้อมูลบริษัท บริษัท ช.การช่าง จำกัด มหาชน เป็นหนึ่งในบริษัทรับเหมาก่อสร้างรายใหญ่ของประเทศไทย ดำเนินโครงการขนาดใหญ่ เช่น รถไฟฟ้า ทางด่วน ท่าเรือ และโรงไฟฟ้าต่างๆ โดยในช่วงฝึกงานดิฉันได้เข้าร่วมภายใต้โครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้ คือช่วงเตาปูนถึงราษฎร์บูรณะ และสายสีส้มตะวันตก ช่วงบางขุนนนท์ถึงมีนบุรี โดยสามารถสมัครขอฝึกงานได้ที่สำนักงานใหญ่โดยตรงค่ะ ในส่วนของงานที่ได้รับ ตลอดการฝึกงาน ดิฉันได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติงานสำรวจในหลายรูปแบบ โดยเริ่มจาก หนึ่ง Control System ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญในงานสำรวจ โดยการทำวงรอบและการทำระดับ เพื่อตั้งจุดอ้างอิงในไซต์งาน รวมถึงฝึกการใช้เครื่องมือของกล้อง Total Station และกล้องระดับค่ะ หัวข้อที่ สอง คือ Topographic Survey เก็บรายละเอียดแผนที่ภูมิประเทศด้วย จี เอ็น เอส อาร์ ที เค โดยการทำแผนที่ลานจอดรถบริเวณไซต์งาน เพื่อใช้ในการออกแบบ และมีโอกาสได้ลงไซต์งานจริง เพื่อเก็บ Spot Height บริเวณโครงการก่อสร้างที่จอดรถไฟฟ้าค่ะ สาม จะเป็นหัวข้อดีไซน์ ดิฉันได้เรียนรู้การออกแบบเส้นทางถนนด้วยโปรแกรม AutoCAD Civil ทรี ดี ได้มีโอกาสศึกษาแปลนโครงการสะพานกลับรถคลองระบายน้ำหลากบางบาลบางไทร ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และแปลนโรงเรียนสรรพวุธที่กำลังก่อสร้างที่จังหวัดนครราชสีมา จนถึงการคำนวณปริมาณงานดิน Cut and Fill ด้วยค่ะ นอกจากนี้จะเป็นหัวข้อที่ สี่ ก็คือการ Setting Out เป็นการวางหมุดตำแหน่งก่อสร้างจริงจากแบบโดยทำ จี เอ็น เอส Static บริเวณสถานีศิริราชของโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มตะวันตกค่ะ และปิดท้ายด้วย ห้า As-built Survey เพื่อตรวจสอบว่างานก่อสร้างตรงตามแบบหรือไม่ โดยมีโอกาสได้ลงงานจริงคือการดูการสแกนอุโมงค์ช่วง Cut and Cover บริเวณโรงเรียนสรรพวุธ ถึงสถานีรัฐสภาในโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้ค่ะ งานทั้งหมดนี้ทำให้เห็นภาพรวมตั้งแต่การสำรวจ ออกแบบ จนถึงการตรวจสอบหน้างานจริงเลยค่ะ ในส่วนนี้นะคะก็จะเป็นตารางการทำงานจริงในระยะเวลา สอง เดือนที่ได้รับฝึกงานอย่างละเอียดค่ะ ในส่วนถัดมานะคะ ประสบการณ์ทำงานทางด้านเทคนิคนะคะ ดิฉันได้เรียนรู้การใช้อุปกรณ์จริง เช่น การใช้ จี เอ็น เอส อาร์ ที เค Total Station ในการวางจุดควบคุมพิกัดหรือการสร้าง Traverse พร้อมตรวจสอบค่าคลาดเคลื่อนด้วย StarNet และในพื้นที่ที่ใช้ จี เอ็น เอส ไม่ได้ อย่างเช่นที่ศิริราชนะคะ มีบางพื้นที่ที่สูญเสียหรืออับสัญญาณนะคะ สามารถแก้ไขการวางแผนงานโดยการใช้ Total Station แทน เพื่อคงความแม่นยำของข้อมูลค่ะ อีกทักษะที่สำคัญในการทำงานนะคะ จะเป็นการใช้โปรแกรม AutoCAD Civil ทรี ดี ค่ะ ดิฉันได้เรียนรู้การออกแบบแนวถนน โดยเริ่มตั้งแต่การทำ Alignment การสร้าง Profile Cross Section Assembly การทำ Corridor เพื่อที่จะสร้างโมเดลสามมิติ รวมถึงการคำนวณงานดิน Cut and Fill ด้วยค่ะ ซึ่งทำให้เข้าใจว่าข้อมูลที่ได้จากการสำรวจมานำไปต่อยอดในการออกแบบโครงสร้างจริงได้อย่างไรบ้าง ในส่วนของประสบการณ์ทำงานทางด้านสังคม ในการทำงานร่วมกับผู้อื่น ดิฉันได้เรียนรู้การสื่อสารทั้งกับพี่วิศวกร พี่เจ้าหน้าที่ และเพื่อนร่วมงานค่ะ เรียนรู้ที่จะรับผิดชอบงาน ยอมรับคำติชม และก็กล้าที่จะแสดงความคิดเห็น รวมถึงเข้าใจการทำงานเป็นทีม การปรับตัวตามสภาพแวดล้อมหน้างาน เช่น จัดการกับเวลา ความร้อนของอากาศ และข้อจำกัดของพื้นที่ต่างๆ ค่ะ ในส่วนถัดมาจะเป็นบทเรียนที่ได้รับ จากการฝึกงานดิฉันได้เรียนรู้ว่าความแม่นยำของระบบพิกัดเป็นหัวใจสำคัญอย่างยิ่งในงานก่อสร้าง รวมถึงการเตรียมตัวทางด้านซอฟต์แวร์อย่าง Civil ทรี ดี มีความสำคัญอย่างมาก หากมีโอกาสอยากแนะนำให้ทางภาควิชาสอดแทรกใช้โปรแกรมเหล่านี้ไว้ในรายวิชาหลักเพิ่มเติมด้วย และในงานภาคสนามเราควรวางแผนล่วงหน้าให้เหมาะสมกับพื้นที่และสภาพแวดล้อมจริงด้วยนะคะ ในส่วนของสิ่งที่ประทับใจ สิ่งที่ประทับใจมากที่สุดคือการได้มีโอกาสได้ลงไปดูอุโมงค์จริง ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการระดับประเทศ ได้สัมผัสสภาพแวดล้อมหน้างานจริง เรียนรู้ทักษะกระบวนการทำงานจริงของวิศวกร ตั้งแต่เริ่มต้นสำรวจไปจนถึงก่อสร้าง ประสบการณ์นี้ทำให้มีแรงบันดาลใจในการเป็นวิศวกรที่ดี ละเอียด รอบคอบ มีความรับผิดชอบ และสามารถแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีต่อไป สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ